สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกๆท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทา ภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการ กราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะ ทราบว่าหลวงแม่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
ค่ะ เข็มที่สองแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะอาการโดยรวมเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านอยากจะทราบความคืบหน้าค่ะ
ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเนี่ยฉีดกลับมาแล้ว โอ้ ดีมากๆเลย มีพลังต่อเนื่องไปจนถึง สาม อาทิตย์ แต่ครั้งนี้ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกดีเท่ากับครั้งก่อนค่ะ
ลูกต้องกราบขอบพระคุณหลวงแม่นะคะ อยากจะเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า หลวงแม่เองอยู่ในจุดที่อาจจะไม่ได้ สมบูรณ์นักหลังจากที่ได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้ว แต่ยังสละเวลามาเป็นแขกรับเชิญ แล้วก็มาร่วมพูดคุยร่วมสะท้อนวิธีคิดรวมถึงหลวงแม่อาจจะได้สอดแทรกคำสอนต่างๆผ่านทางรายการเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะ
ที่เรียกว่าไม่สมบูรณ์น่ะนะคะ คือหัวมันไม่ใสค่ะ หัวมันไม่ใส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ การตอบคำถาม ดอกเตอร์กาญจนาก็ถามมาเนี่ย หลวงแม่อาจจะไม่ ฉับ ไม่ฉับพลัน หรือว่าไม่เฉียบแหลมเท่า เท่าที่เคยค่ะ
คิดว่าทุกๆท่านไม่ได้ มีปัญหาในประเด็นพวกนี้เลย เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาทุกๆครั้งที่หลวงแม่ให้ข้อคิดกับพวกเราเนี่ย แม้แต่คนรุ่นลูกๆหลานๆน้องๆรุ่น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยยังบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะทำได้อย่างที่หลวงแม่ทำเพราะว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่าไม่มีสคริปต์ค่ะไม่ได้มีการ
ค่ะ
กะเกณฑ์บอกกล่าวบอกบอกกันล่วงหน้า แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นความฉับไวของแต่ละตอน เพราะว่าอยากจะให้มาจาก ลึกๆภายในค่ะเป็นความสด
สด อยากจะให้สดค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้ก็เหมือนเช่นเคยค่ะหลวงแม่ ลูกมีเรื่องเล่าอยากจะอุ่นเครื่องให้หลวงแม่ได้ มีความรู้สึกตามก่อน แล้วเดี๋ยวอยากจะขอแม่ขอหลวงแม่สะท้อนอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเศรษฐีคนหนึ่งค่ะ เขาเจ็บหนัก ก็เลยให้คนรับใช้ในบ้านเนี่ยไปตามหมอที่ดีที่สุดในเมืองมารักษา แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับกันทั้งเมือง ก็คือว่าถ้าหมอคนไหนรักษาคนไข้คนหนึ่ง แล้วเกิดคนไข้คนนั้นตายขึ้นมา วัฒนธรรมของที่นี่ก็คือจะต้องผูกลูกโป่งที่คลินิกที่นั่นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตายหนึ่งคนก็ผูกลูกโป่งไว้หนึ่งคน
อ๋อ
ท่านเศรษฐี
หนึ่งลูก
เนี่ยหนึ่งลูกขออภัย
หนึ่งลูก
<laughs> ท่านเศรษฐีก็เลยบอกกับคนรับใช้ว่าให้ไปตามหาหมอที่มีลูกโป่งน้อยที่สุด หรือไม่มีเลยก็ได้ เพราะว่าท่านต้องการให้แน่ใจว่าเป็นหมอที่ฝีมือดีที่สุดที่แทบจะไม่เคยรักษาใครตายเลย คนรับใช้ก็ไปควานหาทั้งเมืองค่ะ ตั้งแต่เช้าจดเย็น เช้ามาเนี่ยไปเจอคลินิกคลินิกหนึ่ง มีลูกโป่งผูกอยู่ ยี่สิบ ลูกค่ะหลวงแม่ คนรับใช้ก็คิดว่าโอ้ยไม่ไหวละ ตั้ง ยี่สิบ ลูกนั่นหมายถึง ยี่สิบ คน ก็เลยหาหมอคนอื่นๆที่คลินิกอื่นๆ หาไปเรื่อยๆค่ะหลวงแม่ จาก สิบแปด ลูก ลดลงเหลือ สิบห้า ลูก จนกระทั่งมาคล้อยบ่าย เออ เจ้านี้เหลือ สิบ ลูก แต่ก็ยังรู้สึกว่ามีความเสี่ยงเกินไป เพราะว่าท่านเศรษฐีกำชับมา
ค่ะ
จนจดเย็นค่ะหลวงแม่ไปเจอคลินิกคลินิกหนึ่ง
ค่ะ
มีลูกโป่งผูกไว้เพียงลูกเดียว ก็เลยคิดว่าเอาละ น่าจะเป็นหมอคนนี้ละที่ดีที่สุดที่จะไปรักษาท่านเศรษฐี ก็เลยเชิญคุณหมอไปรักษาที่บ้าน จากนั้นคุณหมอคนนี้ก็ทำการรักษาท่านเศรษฐีไปตามกระบวนการ สุดท้ายแล้วท่านเศรษฐีเจ็บหนักกว่าเดิม และก็ตายไปในที่สุด
ค่ะ
ก็เลยเป็นการสะท้อนว่าจริงๆแล้วความผิดพลาดของหมอที่บอกว่า ยี่สิบ ลูกเนี่ย กลายเป็นว่าเป็นหมอที่มีประสบการณ์มากที่สุดในเมืองนั้น และมีฝีมือมากที่สุด เพียงแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยจำนวนครั้งที่ผิดพลาดมากขึ้นนะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่า ยี่สิบ ลูกนั่นน่ะมาจาก มาจากจำนวนล้านนะคะ ไม่มีเลยนั่นก็คือไม่มี ไม่มีคนไข้เข้ามาเลย
ค่ะ
<chuckles> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็นการสะท้อนถึงความผิดพลาดว่าแม้จะผิดพลาดมากเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูจากในแต่ละครั้งที่ผิดพลาด ถ้าเขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น แล้วทำบ่อยครั้งบ่อยครั้งเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างเป็นประสบการณ์ ทักษะความสามารถแล้วก็เกิดประโยชน์ได้นะคะหลวงแม่ ลูกขออนุญาตหลวงแม่สะท้อนเอ่อเรื่องเล่านี้สักนิดนึงอะค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้นี้หลวงแม่พูดนะคะ คือถ้าหากว่าเราจะหาคนที่ไม่มีลูกโป่งเลยเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็คือคนนี้ยังไม่ได้เคยรักษาใครเลย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์หรอกว่าถ้าไม่มีลูกโป่งเลยเนี่ยนะคะ ฝีมือจะดีที่สุด แล้วก็คนที่มีลูกโป่ง ยี่สิบ ลูกนะ มันอาจจะเป็นความผิดพลาด ยี่สิบ จากจำนวนเป็นล้าน นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเป็นธรรมดาว่าการที่คนตายกับมือเราเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดพลาดของหมออย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็นว่าคนไข้คนนี้นะคะ ให้หมอเทวดามารักษามันก็ไม่หาย เพราะมันจะต้องไปแล้วนะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราจะพิจารณา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาตามเงื่อนไขว่าไม่มีเอาไม่มีลูกโป่งเลย เอาลูกโป่งน้อยที่สุดเนี่ย มันเป็นเงื่อนไขที่สร้างเอาไว้บนความไม่สมจริงค่ะ
หลวงแม่คะ หลายๆคนเนี่ย ไม่ชอบความผิดพลาด บางคนถึงกับรังเกียจความผิดพลาด เพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า perfectionist ก็คือสมบูรณ์แบบอะ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเราจะมีความผิดพลาดเป็นเพื่อนเนี่ย มันเป็นวิธีคิดที่ใช้ได้ไหมคะหลวงแม่
ค่ะ เอออย่าไปหาเพื่อนเยอะนะ <laughs> คือความผิดพลาดเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเราจำเราจะ เอ่อ หลวงแม่เรียนภาษาอังกฤษเนี่ย ครั้งหนึ่งที่หลวงแม่ก็แข่งกับเพื่อนคนหนึ่งในชั้นเรียนนะคะ แข่งกันในเรื่องภาษาเขียนอังกฤษค่ะ เขียนอังกฤษเนี่ย เราก็มักจะได้เต็มกันทั้งคู่นะคะ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงแม่พลาดได้แค่ สิบเก้า จาก ยี่สิบ หลวงแม่เขียนนิวยอร์กสะกดถูกนะคะ แต่หลวงแม่ไม่รู้ว่านิวยอร์กเนี่ยมัน new คำหนึ่ง แล้วยอร์กอีกคำหนึ่ง แล้วยอร์กเนี่ย Y ต้องเป็นตัวใหญ่ ตั้งแต่บัดนั้นมาทุกครั้งที่หลวงแม่เขียนนิวยอร์กก็จะจำถึงความผิดพลาดที่ทำให้เสียคะแนนไปครั้งนั้น แล้วก็จะไม่มีผิดพลาดอีกเลย นอกจากนั้นไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยว่านิวยอร์กมันไม่ใช่ชื่อนิวยอร์กแต่มันคือเมืองยอร์กที่มาสร้างใหม่ในอเมริกายอร์กเดิมนะมันอยู่ที่อังกฤษ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ คือจากความผิดพลาดนั้นนะทำให้เราเองนะเป็นคนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมมากขึ้น เรียนรู้ว่าถ้ามันเป็นชื่อเมืองนะเรียกว่านิวยอร์กเนี่ยแสดงว่ามันมียอร์กเก่าอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเพิ่ม มันเพิ่ม รายละเอียดความรู้กับตัวเราเองค่ะ ครั้งเดียวค่ะ ไม่เคยเขียนนิวยอร์กผิดอีกเลย
เพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์ที่หลวงแม่ได้เก็บเกี่ยวจากความผิดพลาดครั้งนั้น
ค่ะ
ลูกก็เลยมามองว่าถ้าเราจะมองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของความสำเร็จเนี่ยได้ไหมคะ
อาจ อาจจะได้ค่ะ คือ เราทุกคนเนี่ยนะคะ ทำอะไรก็ตาม มันย่อมมีความผิดพลาด แต่ว่าให้ความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียนกับเรา ไม่ใช่ให้ความผิดพลาดนั้นตอกย้ำผิดพลาดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ มันเป็นท่าทีที่เราจัดการยังไงกับ กับความผิดพลาดมากกว่า ค่ะ
ลูกเคยได้ยินคำสอนอยู่คำหนึ่งบอกว่า คนเราเนี่ยผิดพลาดได้แต่อย่าผิดซ้ำ
ค่ะ
ในเรื่องเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในความผิดพลาดที่เราคุยกันเนี่ยมันน่าจะมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ทำอย่างไรเราจะได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกเอ่อเคยอ่านหนังสือแล้วก็มีพูดถึงโทมัสเอดิสันบ่อยครั้งมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆในเรื่องของความผิดพลาด แต่เขาเป็นคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นเพราะว่าเขาเคยบอกว่ากว่าผมจะสามารถทำให้เมืองทั้งเมือง สว่างขึ้นมาได้เนี่ยผมผิดพลาดมาแล้ว หนึ่งหมื่น ครั้ง
ค่ะ
หลวงแม่เคยสอนพวกเราในอีกหลายๆกรณีเช่นกรณีของวอลต์ดิสนีย์หรือกรณีของ เอ่อผู้พันที่เป็นเจ้าของ เค เอฟ ซี อะค่ะ
ค่ะ
หลวงแม่พอจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆน้องๆรุ่นใหม่ๆได้เอ่อมองเห็นถึงภาพตรงนี้ไหมคะกว่าจะมาถึงความสำเร็จในวันนี้อะค่ะ
ค่ะ คือเราต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่เราจะทำหรืออยากจะทำ อย่าง Walt Disney เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่สร้างการ์ตูนเป็นคนแรกในโลกเลยนะคะ แล้วตอนที่เขาทำเนี่ย เขาก็มั่นใจมากๆเลยว่าถ้าเขาทำอย่างนี้จะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือเงินทุน เขาเดินเข้าไปหานายธนาคารร้อยแห่งค่ะ ถูกปฏิเสธมาร้อยครั้ง นายธนาคารแห่งที่ร้อยหนึ่งบังเอิญเป็นนายธนาคารที่มี vision มีทัศนวิสัยมองการไกลได้ดีนะคะ เมื่อตั้งใจฟัง Walt Disney ว่า Walt Disney พยายามทำอะไร และต้องการเงินไปสนับสนุนโครงการนี้อย่างไรเนี่ย นายธนาคารคนที่ร้อยหนึ่งเนี่ยค่ะ กล้า ที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะ กล้าที่จะเชื่อ ในเรื่องที่ Walt Disney เสนอนะคะ แล้วก็ให้กู้เงิน ให้กู้เงิน ปรากฏว่าการที่ Walt Disney ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากธนาคารนี้ทำให้เขาสามารถที่จะผลิต การ์ตูนครั้งแรกในโลกนะคะ ก็เป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่เราทุกคนเวลานี้นะคะ take it for granted เราเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะ
ทึกทัก ค่ะ
ทึกทักว่าโอ้มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ แต่หารู้ไหมว่ากว่าที่เขาจะมาสู่ความสำเร็จนี้นะเขาผ่านความผิดพลาด ผ่านการถูกปฏิเสธ ผ่านการอกหักนับครั้งไม่ถ้วนนะคะ การผิดพลาด มันนำมาซึ่งความละเอียดในการสอนด้วยค่ะ หลวงแม่ขออนุญาตยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอันนี้เลยยกตัวอย่างจริงเลยนะคะ ยกตัวอย่างจริงเลย หลวงแม่ถักอันนี้ค่ะ ใช้ใช้ของของเก่ามารีไซเคิลใช่ไหมคะ เอาเอาแผ่นซีดีอะค่ะมาถักถักเป็นถักเป็นตะกร้า ให้บังเอิญเหลือเกิน เมื่อตอนที่หลวงแม่หยิบ ไหมครั้งแรกเนี่ยนะคะ มันพอดีลงตัว โป๊ะเชะเลย ทำให้หลวงแม่ไม่ได้เรียนรู้การผิดพลาด และทำให้หลวงแม่ไม่สามารถจะสอนคนอื่นได้ว่าจะต้องใช้ไหมเบอร์อะไร และจะต้องใช้ช่องว่างระหว่าง ระหว่างที่เราเกี่ยว เกี่ยวไหมขึ้นมาเนี่ยนะคะ จะต้องมีโซ่หนึ่งหรือโซ่สองหรือโซ่สาม สอนไม่ได้เลย พอหลวงแม่มาขึ้นอันที่สอง ทำไม่ได้เพราะไม่ได้ไหมขนาดนั้น เพราะไม่ได้เข็มขนาดนั้น มาต่อด้วยไหมอันที่สอง เส้นที่สองนะคะ ก็ไม่สามารถจะต่อได้ นั่งแก้งานมา ห้าหก ครั้งแล้วค่ะ เพราะครั้งที่หนึ่งผ่านไปโดยฟลุก โดยบังเอิญไม่มีความผิดพลาดค่ะ เนี่ยทำให้การผิดพลาดนั้นน่ะ มันกลายเป็นบทเรียนนะ บทเรียนซึ่งหลวงแม่จะบอกได้เลย จะสอนคนได้เลยว่าต้องไม่ใช้ไหมอย่างนั้นนะ ต้องใช้ไหมเบอร์นี้นะ ถ้าจะต่อลายให้ต่อลายแบบนี้นะ ถ้าไม่มีความผิดพลาดจะสอนคนอื่นไม่ได้
เพราะฉะนั้นเมื่อหลวงแม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ยลูกเชื่อว่าสิ่งที่หลวงแม่ได้รับเต็มๆเลยก็คือ หลวงแม่จะรู้วิธีแก้ไข
ชำนาญค่ะ
ชำนาญเกิดเป็นความชำนาญเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลูกคิดว่าในตอนนี้หลายๆท่านพอชมมาถึงตรงนี้เนี่ย เริ่มจะมองเห็นข้อดีของความผิดพลาด
ค่ะ
ค่ะอย่าไปรังเกียจความผิดพลาดนะคะเพราะว่านั่นหมายถึงเรา เริ่มจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกที
ค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงค่ะที่ให้ข้อคิดและที่สำคัญก็คือนำเอาความผิดพลาดที่หลวงแม่ได้เรียนรู้จริงๆแล้วก็พัฒนาเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นกลายเป็นความชำนาญเมื่อเกิดเป็นความชำนาญอะไรต่างๆที่เป็นความดีต่างๆในชีวิตรวมถึงความสุขจะติดตามมาค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับในตอนนี้ที่หลวงแม่สละเวลามาพูดคุยและก็ให้แง่คิดที่ดีกับพวกเราเหมือนเช่นเคย
สาธุค่ะ
กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการค่ะ